สวัสดีครับพบกับช่องของ KGS RANCH พลศรีฟาร์ม เก้าอันดับหญ้าที่ปลูกด้วยเมล็ดสำหรับคนเลี้ยงวัวควาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ การปลูกหญ้าด้วยเมล็ดพันธุ์เป็นวิธีที่สะดวกและประหยัดที่สุดเกษตรกรจึงนิยมใช้ หญ้ายอดนิยมในไทยที่ปลูกด้วยเมล็ด หญ้าอันดับที่หนึ่งได้แก่ หญ้ารูซี่ เป็นหญ้าที่มีอายุมากกว่า สามถึงห้า ปี เขามีลำต้นกึ่งเลื้อยกึ่งตั้งสามารถเจริญเติบโตในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำได้หญ้ารูซี่มีโปรตีนเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผลผลิตประมาณ สองถึงสองจุดห้า ตันต่อไร่ ขึ้นได้ดีในที่ดอนและดินมีการระบายน้ำได้ดีและทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์แต่ไม่ทนต่อน้ำท่วมขัง สามารถตัดครั้งแรกได้เมื่ออายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันและตัดหมุนเวียนทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันต้นหญ้ารูซี่จะเริ่มตั้งช่อและออกดอกประมาณเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมหลังจากนั้นประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเมล็ดจึงจะเริ่มแก่ส่วนมากจะนิยมปลูกในช่วงต้นฤดูฝนประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม ราคาเมล็ดพันธุ์หญ้ารูซี่กิโลกรัมละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หญ้ายอดนิยมที่ปลูกด้วยเมล็ดอันดับที่สอง หญ้าสวีทจัมโบ้ เป็นหญ้าคุณภาพดีมีโปรตีน สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปลูกง่ายโตเร็วแต่มีอายุสั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ส่วนการปลูกทำได้ทั้งแบบหว่านและหยอดเป็นแถวโดยจะนิยมปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปใช้เมล็ดพันธุ์ สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อไร่และสามารถตัดให้สัตว์กินสดได้หลังจากปลูกเพียง สามสิบถึงสี่สิบห้า วันแต่มีข้อเสียคือเมื่อหญ้าสวีทจัมโบ้อายุเยอะขึ้นเมื่ออายุเกิน สี่สิบห้า วันจะเริ่มเป็นดอกเมื่ออายุ หกสิบ วันลำต้นจะเริ่มเป็นปล้องแข็งเมื่อตัดตอนที่ สาม สี่ ห้า ลำต้นจะเริ่มแกรนและให้ปริมาณน้อยลง หญ้าสวีทจัมโบ้ให้ผลผลิตต่อไร่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ตันต่อปี ราคาเมล็ดพันธุ์หญ้าสวีทจัมโบ้กิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หญ้าที่ปลูกด้วยเมล็ดยอดนิยมอันดับที่สาม หญ้ากัมบ้า เป็นหญ้าที่มีโปรตีนประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ โตเร็วใบดกกอหนาแน่นเป็นหญ้าที่ทนต่อความแห้งแล้งสามารถเจริญเติบโตได้ในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยหรือมีฤดูแล้งยาวนานสามารถทนต่อน้ำท่วมขังได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ปลูกโดยใช้เมล็ดพันธุ์ สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อไร่สามารถตัดครั้งแรกหลังปลูกได้เมื่ออายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน หญ้ากัมบ้าเป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีออกดอกช่วงปลายฤดูฝนประมาณเดือนพฤศจิกายน ในส่วนของราคาเมล็ดพันธุ์หญ้ากัมบ้ากิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมล็ดพันธุ์หญ้ายอดนิยมอันดับที่สี่ หญ้ากินีบอมมาซ่า เป็นหญ้าที่มีโปรตีนเฉลี่ย แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มีอายุมากกว่า สามถึงห้า ปี เป็นหญ้าที่ปรับปรุงมาจากพันธุ์กินี มีความต้านทานโรค มีขนาดของลำต้น ใบ และการแตกกอดีกว่า สามารถปลูกบนพื้นที่ดอน ทนแล้งได้ดี แต่ไม่ทนต่อน้ำท่วมขัง อาจปลูกโดยใช้เมล็ดพันธุ์หว่าน สองถึงสาม กิโลกรัมต่อไร่ หรือปลูกโดยการเพาะกล้าโดยใช้เมล็ด หนึ่ง กิโลกรัมต่อพื้นที่ สาม ไร่ เหมาะแก่การตัดให้สัตว์กิน แต่ไม่ค่อยทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์ สามารถตัดครั้งแรกได้หลังปลูกเมื่ออายุ หกสิบ วัน และตัดครั้งต่อไปเมื่ออายุ สามสิบถึงสี่สิบ วัน โดยหญ้ากินีบอมมาซ่าให้ผลผลิตเฉลี่ย สามถึงห้า ตันต่อไร่ ในส่วนของราคาเมล็ดพันธุ์กินีบอมมาซ่า กิโลกรัมละประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท เมล็ดพันธุ์หญ้ายอดนิยม อันดับที่ห้า หญ้ากินีสีม่วง เป็นหญ้าที่มีโปรตีนเฉลี่ย แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปี ให้ผลผลิตสูง และทนต่อการเหยียบย่ำ ทนต่อสภาพดินเค็ม และทนร่มเงา สามารถปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ หญ้ากินีสีม่วงเจริญเติบโตได้ดีในที่ดอน แต่ไม่ทนต่อน้ำท่วมขัง นิยมปลูกช่วงต้นฤดูฝน ประมาณเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม วิธีการปลูกโดยการหว่าน จะใช้เมล็ด สองถึงสาม กิโลกรัมต่อไร่ สามารถปลูกโดยการแยกหน่อ หรือการตัดต้นปลูกได้ ควรตัดครั้งแรกเมื่อหญ้ามีอายุมากกว่า หกสิบ วัน และตัดครั้งต่อไปทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบ วัน โดยจะให้ผลผลิตเฉลี่ย สองจุดห้า ถึง สาม ตันต่อไร่ หญ้ากินีสีม่วงจะเริ่มออกดอกในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ในส่วนของราคาเมล็ดพันธุ์กินีสีม่วง กิโลกรัมละประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท หญ้าที่ปลูกด้วยเมล็ดยอดนิยม อันดับที่ห้า หญ้ากินีมูลิเวอร์ เป็นหญ้าที่มีโปรตีนเฉลี่ย แปดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีลำต้นสูงใหญ่ ใบดก คล้ายหญ้ากินีบอมมาซ่า แต่มีใบขนาดใหญ่และนุ่มกว่า เป็นหญ้าที่เหมาะต่อการตัดให้สัตว์กิน ไม่ค่อยทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์ เป็นหญ้าที่ทนแล้ง ทนร่มเงา แต่ไม่ทนต่อน้ำท่วมขัง วิธีการปลูกโดยการหว่าน ใช้เมล็ดพันธุ์ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลกรัมต่อไร่ หรืออาจปลูกโดยการเพาะกล้าปักดำ เหมาะสำหรับปลูกบนพื้นที่ดอน ส่วนมากจะนิยมปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม สามารถตัดครั้งแรกหลังปลูกได้เมื่ออายุ หกสิบถึงแปดสิบ วัน และตัดครั้งต่อไปเมื่ออายุ สามสิบ วัน หญ้ากินีมูลิเวอร์จะให้ผลผลิตเฉลี่ย สามถึงสี่ ตันต่อไร่ แต่มีข้อเสียคือเมื่อหญ้าอายุมากขึ้น ลำต้นจะค่อนข้างแข็ง ดังนั้นจึงไม่ควรตัดเกินอายุ สี่สิบห้า วัน โดยส่วนมากแล้ว หญ้ากินีมูลิเวอร์จะเริ่มตั้งช่อและออกดอกประมาณเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ในส่วนของราคาเมล็ดพันธุ์หญ้ากินีมูลิเวอร์ กิโลกรัมละประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท หญ้าที่ปลูกด้วยเมล็ดยอดนิยม อันดับที่เจ็ด หญ้ามูลาโต้สอง เป็นหญ้าลูกผสมระหว่างหญ้ารูซี่กับหญ้าซิกแนวนอนและหญ้าซิกแนวตั้ง ใบจะมีขนที่อ่อนนุ่ม ลำต้นเป็นทรงพุ่ม มีคุณภาพโปรตีนหยาบเฉลี่ย สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี เป็นหญ้าที่ทนแล้ง สามารถทนต่อการเหยียบย่ำและการแทะเล็มของสัตว์ การปลูกโดยการหว่านจะใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ สอง กิโลกรัมต่อไร่ หรืออาจปลูกโดยการเพาะกล้าปักดำ เมล็ดพันธุ์ หนึ่ง กิโลกรัม จะสามารถปลูกได้ สองถึงสาม ไร่ ช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการปลูก คือประมาณเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม สามารถตัดครั้งแรกหลังปลูกได้เมื่ออายุประมาณ หกสิบ วัน และตัดครั้งต่อไปที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน หญ้ามูลาโต้สอง เป็นหญ้าที่มีโปรตีนหยาบสูง ให้ผลผลิตเฉลี่ย สองถึงสี่ ตันต่อไร่ต่อปี มีปริมาณเยื่อใยที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้เลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้แล้วยังสามารถทำเป็นหญ้าแห้งและหญ้าหมักได้ดี โดยหญ้ามูลาโต้สองจะออกดอกในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ในส่วนของราคาเมล็ดพันธุ์หญ้ามูลาโต้สอง กิโลกรัมละประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาท เมล็ดพันธุ์ยอดนิยมอันดับที่แปด หญ้าอะตราตั้ม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหญ้าอุบลพาสพาลัม เป็นหญ้าที่ปรับตัวและเจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เป็นหญ้าที่ทนต่อน้ำท่วมขังแต่ไม่ทนแล้งยาวนาน หญ้าอะตราตั้มเป็นหญ้าที่มีโปรตีนประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ มีลักษณะใบดก สีเขียวสดเป็นมัน ลำต้นมีลักษณะตั้งเป็นกอ ส่วนของใบจะไม่มีขน แต่ขอบใบมีขนเล็กน้อย เมื่อหญ้าอายุมากขอบใบจะคม สามารถปลูกได้โดยการหว่าน โดยใช้เมล็ดพันธุ์ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อไร่ และสามารถปลูกโดยการปักดำ ช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการปลูก คือเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม สามารถเริ่มตัดครั้งแรกหลังปลูกได้เมื่ออายุประมาณ หกสิบ วัน และตัดครั้งต่อไปทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบ วัน สามารถตัดสดให้สัตว์กิน หรือปล่อยสัตว์แทะเล็มได้ หญ้าชนิดนี้ส่วนมากจะออกดอกช่วงเดือนกันยายน โดยหญ้าอะตราตั้มจะให้ผลผลิตต่อไร่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ตันต่อไร่ต่อปี ในส่วนของราคาเมล็ดพันธุ์หญ้าอะตราตั้มกิโลกรัมละประมาณ สามร้อย บาท หญ้าที่ปลูกด้วยเมล็ดยอดนิยมอันดับที่เก้า ได้แก่หญ้าพริกแคทูลัม เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปี ลำต้นตั้งเป็นกอ มีโปรตีนประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ทนต่อสภาพแห้งแล้ง และทนต่อน้ำท่วมขัง การปลูกโดยการหว่านจะใช้เมล็ดพันธุ์ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อไร่ หรืออาจปลูกโดยการปักดำ หญ้าพริกแคทูลัม สามารถตัดสดให้สัตว์กินได้เมื่อหญ้ามีอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน และสามารถปล่อยสัตว์เข้าแทะเล็มเมื่อหญ้ามีอายุ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วัน และตัดอีกครั้งทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน โดยส่วนมากแล้วหญ้าชนิดนี้จะออกดอกในเดือนกันยายน โดยหญ้าพริแคทูลัมจะให้ผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ตันต่อไร่ต่อปี ในส่วนของราคาหญ้าพริแคทูลัมกิโลกรัมละประมาณ สามร้อย บาท อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหน คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ